นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ ข้อที่ 6 แล้วนะครับ ในหัวข้อของหลักการคูณแล้วก็หลักการบวกนะครับ ในเรื่องหลักการนับเบื้องต้นนะครับ เป็นโจทย์ในแบบฝึกหัด 2.1 นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ในโจทย์เขาบอกว่ากำหนดกระดาษรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาด1x2 นะครับ ตารางหน่วยจำนวน 9 ชิ้นนะครับ จงหาว่าจำนวนที่ วิธีที่ต่างกันทั้งหมดในการวางกระดาษ ทั้ง 9 ชิ้นลงบนตาราง นะครับ เป็นเท่าไหร่ ซึ่งเขาวาดตารางมาให้แล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ขนาด2x3นะครับ อยู่ข้างซ้ายบนนะครับ แล้วก็ขนาด2x2อยู่ข้างล่าง แล้วก็ ขนาด2x4อยู่ข้างขวาบนนะครับ กระดาษขนาด2x1ก็คือประมาณนี้นะครับ เพราะว่าแต่ละช่องเนี่ยมันกว้าง1x1ถูกไหมครับ อันนี้ก็กว้าง2ยาว2กว้าง1นะครับ หรือว่าเราจะเรียกกว้าง2ก็ได้ ยาว1ก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเรียกด้านที่ยาวกว่าเป็น ยาวนะครับ แล้วก็ด้านที่สั้นกว่าเป็นกว้างนะครับ สมมติว่าเรามีกระดาษขนาดนี้ หลายๆชิ้นเลยครับ มีทั้งหมด9ชิ้นเราจะสามารถเอามาวางไว้ที่ตารางสีแดงที่เขากำหนดมาให้เนี่ยได้กี่แบบบ้างนะครับ อันนี้คือที่โจทย์เขาต้องการ ทีนี้ ผมมองว่า เราสามารถวางแยกได้ทั้งหมด3ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือที่เป็น ตาราง2x6ตรงนี้2x3ตรงนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ2x2ตรงนี้ และส่วนสุดท้ายก็คือ2x4ตรงนี้นะครับ เราสามารถวางได้ทั้งหมด3ส่วนนะครับ มัน ไม่สามารถวางข้ามมาตรงนี้ได้ เพราะว่ากระดาษมันเป็นรูปแบบนี้นะครับ เราไม่สามารถวางตรงนี้พร้อมกับตรงนี้ได้ ตรงนี้กับตรงนี้ก็ไม่สามารถวางพร้อมกันได้นะครับ ฉะนั้นผมมองว่า เราสามารถคิดแยกได้3ส่วน ในเมื่อเราคิดแยกได้แบบนี้ หลักหรือว่าวิธีการก็คือจะต้องหาว่าส่วนที่1วางได้กี่แบบ ส่วนที่2วางได้กี่แบบ และส่วนที่3วางได้กี่แบบ สุดท้ายแล้วเราค่อยเอาแต่ละแบบมาคูณกันนะครับ เพราะว่าเราจะวางแค่ส่วนที่1อย่างเดียวไม่ได้ มันก็ไม่ได้ครบทั้ง9ช่องถูกไหมครับ เราจะวางส่วนที่2อย่างเดียวก็ไม่ได้ เราจะวางส่วนที่3หรือว่าเฉพาะ2กับ3อย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราต้องวางให้ครบทั้ง3ส่วน ถึงจะสมบูรณ์นะครับ ตามที่เขาต้องการนะครับ โอเค ทีนี้ในเมื่อ เรารู้แล้วว่าเราจะต้องหา วิธีการวางออกมาทั้งหมด3ส่วนได้เท่าไหร่ ค่อยเอาคำตอบแต่ละส่วน มาคูณกัน อันนี้คือแนวคิดนะครับ เราก็มาหาแต่ละส่วนเลยครับ ส่วนแรกก็คือส่วนที่ 1 อันนี้นะครับ ผมขออนุญาตวาดคร่าวๆนะครับ ส่วนที่ 1 ขนาด2คูณ3นะครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆ เรามาหาวิธีกันว่าเราจะสามารถวาง รูปกระดาษขนาด2คูณ1เนี่ยได้กี่แบบบ้าง ทีนี้ กรณีที่ 1 ผมขอคิดเป็นกรณีนะครับ จะได้ เวลานับเนี่ยจะได้นับแล้วทวนได้ง่ายนะครับ กรณีที่ 1 ก็คือวางเป็นแนวตั้ง ทั้งหมดเลย วางเป็นแนวตั้ง ทั้งหมดนะครับ ก็คืออันนี้ 1 2 3 ได้กี่แบบบ้าง ก็ได้แค่แบบเดียวถูกไหมครับ ถ้าเราวางตรงนี้ก่อน แล้ววางตรงนี้ครั้งที่ 2 แล้ววางตรงนี้ครั้งที่ 3 รูปแบบที่ออกมามันก็เหมือนกันนะครับ หรือว่าเราจะวางตรงกลางก่อนแล้วไปซ้ายไปขวา มันก็เหมือนกัน แสดงว่าอันนี้ได้ทั้งหมด 1 วิธีนะครับ หรือว่าจะเขียน 1 แบบก็ได้ แต่นี่ผมขออนุญาตเขียนเป็น 1 วิธีนะครับ ต่อไปกรณีที่ 2 กรณีที่ 2 ก็คือแนวตั้ง 1 รูปและแนวนอน 2 รูปนะครับ วางเป็น แนวตั้ง 1 แนวนอน 2 ผมขออนุญาตเขียนอย่างนี้นะครับ แล้วก็วงกลมวิธีที่คิดออกมาได้ ยังไงทำไมถึงต้องเป็นแนวตั้ง 1 แนวนอน 2 นะครับ สมมุติว่าเราวางแนวตั้งตรงนี้ 1 ที่เหลือเราวางเป็นแนวนอนซะ อย่างนี้ครับ ถ้าเป็นวางแนวตั้งตรงนี้วางได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าพอเราวางแนวตั้งตรงนี้ ที่เหลือมันไม่สามารถวางเป็นแนวนอนได้แล้ว มันต้องวางเป็นแนวตั้งอย่างเดียว ฉะนั้นเรามานับดูว่ามันสามารถวางได้กี่แบบนะครับ แบบแรกก็คือแนวตั้งอยู่ทางซ้ายสุด ต่อไปก็เป็นแนวนอน 1 วิธีแล้ว ต่อไปก็คือให้แนวตั้งอยู่ตรงกลางได้ไหม ไม่ได้นะครับ สุดท้ายก็คือเอาแนวตั้งมาอยู่ฝั่งขวาสุดใช่ไหมครับ แบบนี้ แล้วก็ที่เหลือก็คือแนวนอนนะครับ ก็แสดงว่ากรณีที่2เนี่ยก็ได้ทั้งหมด 2 วิธีนะครับ 2 วิธี มีอีกไหมในชุดที่ 1 ของตารางที่เขาให้มาขนาด2คูณ3เนี่ยนะครับ ขนาด2คูณ3มีอีกไหม วางเป็นแนวนอนทั้งหมด วางเป็นแนวตั้ง 1 แนวนอน 2 ถ้าวางเป็นแนวนอนทั้งหมดได้ไหม ไม่ได้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ แสดงว่าชุดที่ 1 สามารถวางได้ทั้งหมดแค่ 3 วิธีนะ ผมขออนุญาต วงไว้อย่างนี้นะครับ นี่คือวิธีที่เรานับไว้แล้วนะครับ ต่อไปชุดที่ 2 ชุดที่ 2 ก็คือขนาด4คูณ4นะครับ อันนี้คือชุดที่ 2เราก็มาคิดเป็นกรณีเหมือนกัน โอเคชุดที่2กรณีแรกก็คือที่มองว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะครับก็คือ แนวนอนทั้งหมดเลย กรณี ที่1วางแนวนอนทั้งหมด ได้กี่วิธีบ้างครับแนวนอนทั้งหมดก็1 2ใช่ไหมครับก็ได้แค่1วิธีใช่ไหมครับ1อัน2อันได้แค่1วิธีนะครับ ต่อไปวางแบบไหนได้บ้าง นอน1ตั้ง1ได้ไหม ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันขนาด4 คูณ 4ถ้านอน1แล้วที่เหลือมันบังคับให้เป็นนอนเลยหรือว่าถ้าเราตั้งแล้วมันก็บังคับให้เป็นตั้งเลย แสดงว่ากรณีที่2ก็คือ กรณีที่ตั้งทั้งหมดนะครับ วางแนวตั้ง ทั้งหมด ก็ได้แค่1วิธีถูกไหมครับถ้าเราตั้งทางซ้ายก่อน ทางขวาที่หลัง กับทางขวาก่อนและทางซ้ายที่หลังมันก็เหมือนกันครับมัน สุดท้ายแล้วออกมามันก็เป็นการวางแบบเดียวกันนะครับก็1วิธีเช่นกันนะครับ เพราะว่าเขาถามว่าเราจะสามารถวางได้กี่วิธีนะครับไม่ใช่ว่า ลำดับการวางถ้าเป็นลำดับการวางอันนี้มันจะคนละวิธีกันวางซ้ายก่อนวางขวาก่อนกับวางขวาก่อนวางซ้ายหลังเนี่ย มันคนละวิธีในการวางกันแต่นี่ก็ถามรูปแบบ ในการวางนะครับ พอจะเข้าใจเนาะแสดงว่า ในชุดที่2เนี่ยก็วางได้แค่2วิธีนะครับกรณีแรก1วิธีกรณีที่2 1วิธีนะครับ สุดท้ายนะครับชุดที่3ก็คือขนาด2 คูณ 4ตรงนี้ ผมขออนุญาตมาเขียนฝั่งนี้นะครับ ขนาด2 คูณ 4เราก็ จำลองภาพขึ้นมาเพื่อให้ง่ายต่อการ คิดต่อการดูนะครับ ขนาด2 คูณ 4อันนี้ เราก็มา ลองดูว่ามันมีได้กี่กรณีบ้างกรณีแรกก็คือเบสิกเลย วางตั้งทั้งหมดนะครับ กรณีแรก วางแนว ตั้งทั้งหมด ก็แน่นอนนะครับวางได้แค่1วิธีนะครับ ต่อไปกรณีไหนอีกบ้างวางแนวนอนทั้งหมดได้ไหม อันนี้มีสิทธิ์เป็นได้ครับ กรณี ที่2วาง แนวนอน ทั้งหมด แนวนอนทั้งหมดก็1 2 3 4มันวางลงตัวพอดีก็ได้แค่1แบบนะครับเราจะวางจากทางขวาก่อนก็ได้ก็คือวางนี้ก่อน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 สุดท้ายแล้วมันก็ได้แค่แบบเดียวนะครับเป็น1วิธี ก็คือวิธีการวางแนวนอนทั้งหมด มีอีกไหม ตั้งทั้งหมดแล้วนอนทั้งหมดแล้ว แล้วถ้าตั้ง1นอน ที่เหลือเป็นนอนได้ไหม ถ้าตั้ง1ที่เหลือเป็นนอนได้ไหมครับ สองอันนี้อาจได้ทีนี้บังคับให้เป็นตั้งอีก ถ้าตั้งตรงนี้ครับที่เหลือ นอนได้อันนี้ก็บังคับตั้งอีกถ้าตั้งตรงนี้อันนี้นอนได้อันนี้ก็บังคับตั้งอีก แสดงว่าตั้ง1นอนทั้งหมดที่เหลือนอนไม่ได้นะครับ ก็ต้องเอาเป็นตั้ง2นอน2กรณีที่3วางแนวตั้ง2แนวนอน2เรามานับดูนะครับ แนวตั้ง2อาจจะฝั่งนี้เป็นแนวนอนก่อน1 2อันนี้คือแนวนอนที่เหลือก็เป็นแนวตั้งได้แล้ว1แบบ ก็คือนอนอยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมด ฝั่งขวาก็จะเป็นแนวตั้งทีนี้สลับกันบ้าง ฝั่งขวาก็จะเป็นแนวตั้ง ฝั่งขวาเป็นแนวนอนบ้างนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นแนวตั้งบ้าง ได้แล้ว2แบบมีอีกไหม ตรงกลางเป็นแนวตั้งบ้างส่วนข้างๆ เป็นแนวนอนได้ไหม ไม่ได้ ถ้าตรงกลาง ถ้าสมมติว่า ตรงนี้เป็นแนวตั้งตรงนี้เป็นแนวตั้งอันนี้เป็นแนวนอนได้ไหมครับ ก็คือตรงกลางจะเป็นแนวนอนข้างๆจะเป็นแนวตั้ง ก็ได้เพิ่มขึ้นอีกมาอีก1ถูกไหมครับอย่างนี้ นี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนอนแทน มีอีกไหม มีอีกไหม เพื่อให้ง่ายต่อการทวนผมขออนุญาตวาดเป็นเส้นขีดนะครับ แบบนี้เรานับไปแล้วนะครับก็คือซ้ายขวาเป็นตั้งตรงกลางเป็นนอน แล้วก็นอนนอน ตั้งตั้งนอนนอนเราก็นับแล้ว แล้วก็นอนนอนตั้งตั้งเราก็นับแล้วมีอีกไหม มีอีกไหมครับ คิดว่าไม่น่าจะมีแล้วถูกไหมครับ แสดงว่า ในกรณีที่ตารางเป็น2คูณ4มีทั้งหมด3กรณีกรณีแรกก็คือ1วิธีกรณีที่2ก็คือ ได้ทั้งหมด3วิธีนะครับ ตอนนี้เราหามาครบแล้ว ทั้งชุดที่1ชุดที่2แล้วก็ชุดที่3นะครับ จากการวาง กระดาษ ขนาด2 คูณ 1ตารางนิ้วนะครับ ตารางหน่วย ตารางหน่วย ตารางหน่วยนะครับ ทั้งหมด3ชุด จะได้ วิธีการ วาง กระดาษ ที่ต่างกัน ดังนี้ เราก็เอา วิธีที่1เมื่อกี้นะครับที่เรา หามาเมื่อกี้นะครับ ชุดที่1อันนี้นะครับเราหามาได้อันนี้1อันนี้2รวมเป็น3วิธีถูกไหมครับ3ถ้ามันเป็นชุดเป็นขั้นเป็นตอนเราต้องเอามาคูณกันนะครับต่อไป แบบที่2ก็คืออันนี้เราคิดออกมาแล้วมี1มี2มี2วิธีถูกไหมครับ1บวก1ก็เป็น2และสุดท้ายที่เราคิดได้เมื่อกี้นะครับมีทั้งหมด3กรณีนะครับกรณีแรกได้1กรณีที่2ได้1และกรณีที่3ได้3รวมกันเป็น5วิธีนะครับเราก็ เอา แบบสุดท้ายมาคูณนะครับก็คือ5คูณกันทั้งหมดได้เท่าไหร่3คูณ2ได้6 6คูณ5ได้30นะครับ ดังนั้น เราก็สรุปเลยนะครับ การวางกระดาษนะครับ ก็ได้ทั้งหมด30แบบนะครับ ขอทวนโจทย์นิดนึงนะครับ กระดาษรูป สี่เหลี่ยม มุมฉาก ขนาด1คูณ2ตารางหน่วย จำนวน9ชิ้น สามารถ วางลง บน ตาราง ได้ ต่างกัน ทั้งหมด 30 แบบนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ตอบได้แล้วนะครับว่าตอบแค่ 30 แบบนะครับ ทีนี้หรือว่าวิธีการเขียนตอบเนี่ยก็แล้วแต่น้องๆนะครับ ถ้าอาจารย์เขาให้หามาเลยแล้วก็ตอบน้องๆก็ตอบแค่ 30 แบบ แต่ถ้าอาจารย์เขาให้น้องๆทำเป็นวิธีทำนะครับ ก็สมควรนะครับที่จะทวนโจทย์แล้วก็เอาคำตอบนั้นไปใส่ในสิ่งที่เขาให้ต้องการหานะครับ ก็เขียนคล้ายๆแบบพี่แล้วกันนะครับ มันไม่มีฟิกว่าจะต้องเขียนให้ตรงเป๊ะแบบนี้นะครับ แต่ว่าแค่ทวนโจทย์แล้วก็เอาคำตอบไปใส่ตรงที่เป็นประโยคคำถาม ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ อันนี้ก็คือหลักการเขียนสรุปหรือว่าหลักการเขียนตอบนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปเจอกันต่อไปนะครับ ข้อที่ 7 นะครับ